สวัสดีครับทุกๆท่านครับ ที่ติดตามรับชม ดูคลิปทาง YouTube ของ JL AUDIO วันนี้จะมาแนะนำวิธีใช้หน้าเครื่อง คอร์สดิจิตอล JL AUDIO หรือ Controller JL AUDIO นะครับ ก็จะมีด้วยกันอยู่สองรุ่น ตอนนี้ก็จะมีรุ่น ดี เอ พี สองศูนย์หกศูนย์ ที กับรุ่น สี่ศูนย์แปดศูนย์ ที ครับ ความแตกต่าง แล้วเรามาดูหน้าเครื่องกันครับ ว่ามันแตกต่างยังไง ความแตกต่างตัวข้างบนนี้เป็น สองศูนย์หกศูนย์ ตัวข้างล่างนี้เป็น สี่ศูนย์แปดศูนย์ นะครับ สองศูนย์หกศูนย์ ความแตกก็จะมีสอง Input แต่ถ้าเป็น สี่ศูนย์แปดศูนย์ ก็จะมี สี่ Input Input แล้วก็ แปด Output สองหกศูนย์ สองศูนย์หกศูนย์ ก็จะมี Input สอง Input แล้ว หก Output ครับ แต่ละ Output ก็จะเลือกอิสระ สามารถ สามารถแยกอิสระได้ เราจะปรับตรงไหนไปช่องไหนได้หมดเลยครับ มันแยกอิสระออกแบบได้ครับ เดี๋ยวจะจะแนะนำตอนต่อไปครับ ส่วนหน้าเครื่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ปุ่มปุ่ม Input มันก็จะมีปุ่ม เอ บี นะครับ เอ บี หรือซ้ายขวานะครับ อันนี้นะครับ ถ้าเรากดลงไปก็จะเป็นมิวไม่ให้เสียงออก ถ้าเราคลายมิวนี่ก็สัญญาณก็ผ่านปกตินะครับ ฮะเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ ช่อง Output กดง่ายใช้สะดวกครับ แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นปุ่มปุ่มแรกนะปุ่มกลับเฟสนะปุ่ม gain ปุ่ม delay ปุ่มปรับ cross ปุ่ม อี คิว ปุ่มปรับ comp โหลดโปรแกรม เซตโปรแกรม แล้วก็ระบบ system ต่างๆนะครับ ก็จะสามารถปรับได้แบบง่ายๆนะครับ แล้วปุ่มนี้ก็เป็นปุ่มปุ่ม jog นะครับสำหรับเลื่อนโปรแกรม ปรับโปรแกรมครับ ลองมาปรับดูครับนะครับ ลองปรับตัวนี้ก็ได้ Mute ปุ่มที่ถ้ากด ครั้งเดียวก็จะกลายเป็นปุ่ม mute ครับ ปุ่ม mute แต่ถ้ากดแช่ ก็จะเป็นปุ่มสลับปรับ ฟังก์ชัน สมมติว่าเรากดแช่ที่เอาหนึ่ง มันก็จะขึ้นมาเนี่ยนะครับเอาหนึ่ง เอาหนึ่งแล้วก็มันก็จะมี ตัวนี้เป็นสี่ออกแปดก็จะมี A B C D ครับ เราก็มาดูว่าเออช่อง A นี่ on ไหม ช่อง B on หรือ off นะครับ ถ้าตัวนี้ on ถ้า A on B off ก็แสดงว่า channel A นี่ on แล้วก็ B off ไว้ไม่ให้ผ่านอย่างเงี้ยอย่างอันนี้ on ทั้งคู่ ครับ แล้วปุ่มแล้วก็ ช่องถัดไปนี่เป็นเกณฑ์นะครับ ถ้าเราต้องการจะปรับอันไหนเราก็ กดอันนี้ครับ กดค้างไว้แล้วเสร็จแล้วมันจะกระพริบฮะเราก็หมุนได้ลดหน้าเครื่องเร่งหน้าเครื่องได้เลยนะครับ เรากดซ้ำเข้าไป มันก็จะกระพริบตัวนี้สามารถมาเปลี่ยนให้ออกหรือไม่ให้ออกก็ได้จะให้เป็น on หรือ off ก็ได้ครับ เหมือนกันหมดเลยครับอันนี้ก็เหมือนกันครับ ครับนี่เฉพาะเฉพาะเอาหนึ่งนะครับที่ผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างครับ แล้วปุ่ม หน้าแบบนี้หน้าตา ตามตามอักษรที่บอกเนี่ยนะครับก็จะมีปุ่มกลับเฟสนะเรากดเข้าไปก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เราเราต้องการปรับเราก็กดตรงนี้ไป ครั้งหนึ่ง มันก็จะกระพริบ อันนี้ invert ก็คือกลับเฟสแล้วครับอันนี้เป็น normal ธรรมดาครับ ก็กดเข้าไป ครับ แล้วเราลองมาดูปุ่มอื่นดูครับมันก็มี gain แล้วก็มี delay ครับ gain ก็อันเมื่อกี้นะครับ แล้วก็มีปุ่ม delay ฮะ ปุ่ม delay ก็มันจะมีรายละเอียดอยู่ฮะ คูณ ศูนย์จุดหนึ่งจุดศูนย์ อะไรเนี่ยเราก็ลอง เราก็เลือกดูครับเราจะปรับไปให้ละเอียดหรือว่าให้มันไปเร็วๆอย่างเงี้ยก็เลือกตัวนี้ครับ กดอันนี้ก็อันนี้ก็สามารถกด delay เข้าไปได้เลยครับ ถ้าเราจะปรับหน้าเครื่องนะครับ กดอีกทีหนึ่งก็จะเป็น millisec ครับ เป็นฟุตเป็นเมตรอย่างเงี้ยครับ สามารถเลือกที่นี่ได้ครับ ปุ่ม Input ก็เหมือนกันครับถ้าเราจะปรับ Input เราก็มากดค้างไว้ ก็เหมือนกันครับปรับ gain ปรับกับเฟสอะไรที่นี่ได้หมดครับ เหมือนกันครับ มี อี คิว มีอะไรหมดแล้วนะครับ ลองลองปุ่มเอาดูเรามาดู การปรับที่หน้าเครื่องนะครับ กด อันนี้อันนี้ถ้าเราไม่ต่อกับคอมเราก็สามารถปรับที่นี่ได้ครับ อันนี้คือมีสัญลักษณ์บอกว่า High Pass Filter นะครับ เรากดเรากดตรงนี้เรากดอีกทีหนึ่งก็จะเป็น ปรับเลือกให้เป็น Low Pass Filter ได้ครับ ฝั่งนี้ครับ ปรับตรงนี้เอง เรากดย้ำไปตรงไหนกระพริบก็คือ ก็คือเราสามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้พวก Butterworth พวกอะไรนะเปลี่ยนที่นี่ได้หมดครับ สามสิบหก ยี่สิบสี่ บัตเซลอะไรครับพวกปรับไท การตัดคอร์สนะครับปรับที่นี่ได้หมดเลยครับ เลือกที่นี่ได้เลยครับ ครับ จะมีพวกคอมครับ ปรับคอม แล้วก็มีปรับโหลดครับโหลดอันนี้โหลดโปรแกรม ข้ามมาที่โปรแกรมนะครับถ้าเราโปรแกรมที่เราบันทึกไว้ครับเราต้องการจะมาโหลดเลือกเลือก อ่า ขึ้นมาใช้อย่างเงี้ยครับ ก็กดโหลดลงไปมันจะขึ้นเป็นลักษณะแบบนี้ ปุ่มโหลด เสร็จแล้วก็กด แล้วเราก็เลือกโปรแกรมครับ สำหรับรุ่น ดี เอ พี สองศูนย์หกศูนย์ ที ดี เอ พี สี่ศูนย์แปดศูนย์ ที นี่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ จะเป็นระบบ เอฟ ไอ อาร์ ทั้งสองรุ่นเลยนะครับ มี เอฟ ไอ อาร์ มาให้ครับ กดโหลดสมมติว่าผมต้องการ จะเอา โปรแกรมนี้ ผมก็เลื่อนมาที่โปรแกรมนี้แล้วก็กดซ้ำเข้าไป ฮะมันก็จะโหลดมาเป็นแบบนี้ ถ้าผมต้องการ จะโหลดโปรแกรมอื่นผมก็กดโหลด สมมติโหลดที่โปรแกรมหนึ่ง ผมก็กดย้ำไปอีกทีหนึ่งครับ เครื่องก็จะโหลดแป๊บเดียวก็คือใช้ได้เลยครับ ตอน save ก็เหมือนกันนะ ปุ่มนี้ครับปุ่ม save กด save เข้าไปครับ สมมติเราทำเสร็จแล้วเราต้องการจะ save สามารถ save ทับลงไปได้นะครับ save ทับเข้าไปได้ โปรแกรมที่ในเครื่องมันนะมันสามารถ memory ไว้ได้ สิบสอง โปรแกรมครับ ถ้าเราหมดโปรแกรมที่นี่แล้วเราก็สามารถ Export เพื่อเอาไป ไว้ในโน้ตบุ๊กหรือไว้ใน คอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ ปุ่มถัดมาเป็นปุ่ม System นะครับ System นั่นก็คือ พวกระบบต่างๆนะครับ มันจะขึ้นหัวข้อมาแบบนี้ เรากดไปเราก็หมุนครับ พวก password พวก เวลาเราเปิดเครื่องมาจะให้มัน mute อย่างเงี้ยครับเราก็สามารถ กดได้เข้าไปดูนะ ถ้า mute all เงี้ยถ้าเรากด mute all อย่างเงี้ยปุ๊บ พอไฟดับหรือไฟกระชากอย่างเงี้ย พอเปิดเครื่องมาอีกทีมันจะ mute ให้เราหมดนะครับ แล้วเราค่อยมาคลาย mute เพื่อ save ระบบไม่ให้สัญญาณเนี่ย เข้าไป ในเครื่องครับทำให้ลำโพงเสียหายได้ ปุ่มตัวนี้โอเคเลยครับ ใช้ได้ดีเลยครับ ปุ่มพวก backlight พวกแสงหน้าจออะไรพวกนี้ครับ ถ้าเราต้องการจะให้มัน ดับ ให้จะ save หน้าจอหรือว่าจะให้มันเปิดตลอดนี่ครับ ก็ปรับได้ ก็มีฟังก์ชันพวก อาร์ เอส สี่ แปดห้า พวกนี้ฟังก์ชันด้านหลังนะครับ อันนี้ Factory Reset ก็คือ Reset ระบบโรงงานหมด ถ้าเราต้องการจะลบมันนะครับ ก็มี ไอ พี Address ก็คืออันนี้เกี่ยวกับระบบ LAN Network นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราต่อ LAN Network เราจะต่อ กับ Router Wi-Fi อย่างเงี้ย เราก็มาดูสามารถมาดูที่ ไอ พี ตรงนี้ได้ครับ ง่ายครับ ตรงนี้ง่ายครับ System Option อันนี้ก็เกี่ยวกับ ระบบเครื่องนะครับ ว่า ลองกดดูก็ได้ครับ เวอร์ชันไหนเขาจะบอกเลย เป็น Linear Phase นะครับ Processor พวกนี้ ระบบ เอฟ ไอ อาร์ ครับ หน้าเครื่องก็จะมีประมาณนี้ครับผม ใช้ง่ายครับ รุ่นนี้ปรับปรุงมาแล้วครับเนี่ย ลืมข้ามขั้นตอนไปครับ ก็จะมีพวกปุ่ม อี คิว อี คิว ก็จะมีให้สมมติเอาสมมติเราปรับเอานี่ อี คิว หนึ่ง อี คิว สอง มันก็จะมีประมาณ สิบ อี คิว ครับ Pre อี คิว ก็มันจะมี เราลองดู ลองปรับดู นะ ครับ มีค่า คิว มีอะไรนะครับ มีหมดนะครับ ปุ่ม อี คิว Compressor นะครับ อันนี้กรณีฉุกเฉินผมก็ใช้ผมจะใช้ปรับหน้าเครื่อง ส่วนมากก็จะใช้ที่จำเป็นนะก็คือพวกเกณฑ์นะฮะสมมติว่า สมมติว่าเกิดแหลมมันดังไปอย่างเงี้ยครับ เราต้องการจะลดแหลมอันที่ห้าเรากดค้างไว้ แล้วก็มากดตรงนี้ครับ อันนี้มันค้างที่คอมเอาเราเอามาที่เกณฑ์นะครับ เกณฑ์ เราสามารถปรับเกณฑ์ตรงนี้ได้ครับ ถ้าเราปรับอย่างนี้แล้วนะครับ ถ้าเราไม่เซฟ พอถ้าเกิดเราปิดเครื่อง แล้วกลับมาเล่นอีกครั้งเนี่ย ก็ที่เราปรับไว้มันจะไม่อยู่ มันจะไม่บันทึกนะครับ มันก็จะเป็นโปรแกรมที่เราโหลดมา ครั้งแรกมันจะไม่ไปทับนะครับ ถ้าเราไม่เซฟนะครับ ก็ประมาณนี้ครับหน้าเครื่องนะครับ ไม่ยากครับ ใช้ง่าย คลิปนี้ก็คงจะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว จะมีคลิปต่อไปก็คือการต่อเข้ากับ โน้ตบุ๊กนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามในคลิปครั้งนี้ครับ สวัสดีครับ